บัตรคนจนรอเลยเช็คเงินเข้าบัตรเพิ่มหนึ่งรายการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้ข่าวสารล่าสุดอัปเดตพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะรายละเอียดอย่าพลาดนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเพื่อการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันซึ่งล่าสุดนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนล่าสุดในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้มีรายได้น้อยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะเกาะติดข่าวสารกันไว้เลยในเร็วนี้นะคะซึ่งใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้สูงอายุฝากลูกหลานดูแลเรื่องการลงทะเบียนในส่วนตรงนี้ให้ท่านด้วยนะคะซึ่งสำหรับใครที่ไม่เข้าเข้าไม่ถึงนะคะสำหรับเทคโนโลยีต่างๆผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะจะมีการลงทะเบียนนะคะไม่ว่าจะเป็นกับเจ้าหน้าที่หรือลงทะเบียนทางออนไลน์นะคะพ่อแม่พี่น้องที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะก็ต้องช่วยในเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันลงทะเบียนนะคะ คืบหน้าล่าสุดนะคะ จากทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะเป็นในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่ รอกำหนดการแจ้งวันลงทะเบียนที่ชัดเจนอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนทางช่องติดตามข่าวสารเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับตารางเงินเข้าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนยังมีหนึ่งรายการที่เพิ่มเข้าให้จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองหนึ่งรายการที่เป็นเงินสดนะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั่นเองนะคะ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรก ผู้ที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย จะได้รับ หนึ่งร้อย บาท และพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย จะได้รับเงินเข้าบัตร ห้าสิบ บาทนั่นเอง รอกดเงินไปใช้กันได้นะคะ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อัปเดตข่าวสารกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นข่าวของกลุ่มไหนนั้นรอติดตามรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ